สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ผัวดีใจถูกรางวัลสองใบ ให้เมียไปขึ้นเงิน หลังจากนั้นผัวโทรติดต่อไม่รับสาย ตัดขาดติดต่อทุกช่องทาง เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด เพจซูมระยองได้โพสต์เรื่องราวระบุว่า หนุ่มโรงงานอมตะโซนจีน โชคดีถูกรางวัลที่สอง สองใบ ตอนเที่ยงเมียอาสาลางานครึ่งวัน นำลอตเตอรี่ไปขึ้นเงิน ในตลาดป่ามะพร้าว หลังจากนั้นผัวโทรติดต่อไม่รับสาย ตัดขาดติดต่อทุกช่องทาง ห้าโมงเย็นผัวรีบเลิกงานกลับถึงห้องใจสลาย เข่าทรุด มีเก็บเสื้อผ้าหายไป พร้อมทิ้งจดหมายน้อยกับเงินห้าหมื่นไว้ให้ รักของเรามันหมดไปนานแล้ว เงินก้อนหนูขอไปเริ่มต้นใหม่นะ ส่วนที่ทิ้งไว้ให้ก็ใช้ให้มันเกิดประโยชน์นะ ไม่ต้องไปตามที่อุบลหรอกนะ หนูยังไม่กลับไปที่นั้นหรอก แอดช่วยประกาศตาหาให้ผมได้ไหมครับ ขออภัย แอดไม่สามารถเปิดหน้าเขาไม่ได้นะครับ สู้ๆนะครับ เชษฐ์พิทบูล
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ